สวัสดีค่ะ พี่เมย์จาก YouTube ช่อง Mathineehandmade สำหรับคลิปนี้พี่จะสาธิตวิธีการถักดอกสี่เหลี่ยมดอกใหญ่ หน้าตาของงานออกมาเป็นแบบนี้ รายละเอียดของผังที่ใช้ในการสาธิตพี่จะลงไว้ที่กลุ่มบ้านงานฝีมือ Mathineehandmade ใครสนใจจะเข้ากลุ่มก็คลิปลิงก์จะอยู่ด้านล่าง ตรงใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอ ช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์ก็ดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มถักลายเรามาดูตัวผังลายก่อนนะคะ ผังลายผังนี้ Cro062 เดี๋ยวตัวผังลายตัวนี้นะคะ พี่จะเอาลงไว้ที่กลุ่มของพี่เมย์กลุ่มชื่อบ้านงานฝีมือ Mathineehandmade ใครสนใจจะเข้ากลุ่มก็ดูที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวพี่จะลงคลิปลิงก์ไว้ คุณดูคลิปลิงก์แล้วก็ทำตามคลิปลิงก์ค่ะ แล้วก็ตรงใต้คลิปลิงก์เนี่ยมันก็จะมีลิงก์ของตัวบ้านงานฝีมือนะคะ ดูตามลิงก์ได้เลย เรามาดูผังนะคะ พี่อธิบายวิธีการถักก่อน เราจะได้อ่านผังเป็น ตามผังลายนี้นะคะ ลายนี้จะเป็นลายสี่เหลี่ยม เราจะเริ่มตรงนี้โดยการถักโซ่หกนี่นะคะ พอเราถักโซ่หกเสร็จแล้วเนี่ย คล้องไหมเป็นวงกลม หลักที่หนึ่งมันจะขึ้นตรงนี้ด้วยโซ่สาม โซ่สามเนี่ยมันจะแทน double crochet double crochet หน้าตาแบบนี้ double crochet ก็คือตัว F ตัวพอหนึ่งคอที่เราเรียกกันนะคะ มันก็ขึ้นด้วยโซ่สามคั่นด้วยโซ่สอง ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่ห้า โซ่ห้าเสร็จแล้วก็จะเป็น double crochet คั่นด้วยโซ่สอง double crochet คั่นด้วยโซ่สอง นับหลักออกมา เราถักวนรอบเราจะได้8หลัก โซ่เป็นหลักที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่นะคะ แถวที่หนึ่ง งานมันจะมาปิดเอาตรงนี้ค่ะ พอปิดตรงนี้เสร็จแล้วเราจะขึ้นตรงนี้ได้ยังไง เราก็ต้องเลื่อนห่วง ในนี้เขาไม่ได้มีบอกเลื่อนห่วงให้ เราเลื่อนห่วงมาหนึ่งห่วงตรงนี้นะคะ แล้วเราแถวต่อไปเราก็ขึ้นด้วย single single เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ single crochet หรือ X หรือคอทอ แล้วเราก็ถักไปตรงนี้เป็นโซ่สามซิงเกิลโซ่สามซิงเกิลโซ่สามซิงเกิลวนรอบ เวลาเราอ่านผังเราจะอ่านจากขวาไปซ้ายวนรอบนะคะ งานจะมาปิดเอาตรงนี้ งานที่ปิดตรงนี้ตามผังเขาไม่ได้บอกวิธีจบให้ เดี๋ยวพี่ถักให้ดูว่าวิธีจบแถวมันจะจบยังไงนะคะ จบแถวตรงนี้พี่จะขึ้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วตรงนี้จะถักด้วยตัวทีเพื่อดึงงานให้มันขึ้นตรงกลางนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะปรับผัง หลังจากนั้นแถวต่อไปนะคะ แถวที่สามเราจะถักด้วย double crochet ทั้งหมด5หลักค่ะ double crochet 5หลัก ถักลงไปในช่องโซ่ตัวนี้5หลักคั่นด้วยโซ่สอง 5หลักคั่นด้วยโซ่สอง วนรอบเราจะได้ออกมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 กลีบเป็นตัวฐาน หลังจากที่จบงานตรงนี้แล้วนะคะ ในผังไม่ได้มีเขียนบอกนะคะ เราจะขึ้นด้วยโซ่3พอโซ่3เสร็จแล้วเราจะถัก double crochet ลงไปที่ฐานมันจะได้5แล้วคั่นตรงนี้ด้วยโซ่5ถักเหมือนเดิมค่ะ double crochet 5ครั้งลงไปที่5หลักคั่นด้วยโซ่5วนรอบ งานจะมาปิดตรงนี้ แถวสุดท้ายของกลีบเราจะขึ้นด้วยโซ่3โซ่3แทน double crochet หลังจากนั้นเราก็จะถัก double crochet double crochet อีก4หลักแล้วรวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่5ซิงเกิลโซ่5ซิงเกิลตรงนี้มันก็จะเป็น double crochet 5หลักรวบพร้อมกัน โซ่5ซิงเกิลโซ่5ซิงเกิลไอโซ่5แล้วก็รวบเหมือนกัน ถักซ้ำกันมา งานจะมาปิดเอาตรงยอดตรงปลายตรงนี้ นะคะ ถ้างานปิดยอดตรงปลายเราขึ้นไม่ได้เห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่จะจบงานที่แถวนี้ โดยที่เราจะจบงานด้วยโซ่2และถักตัวทีนะคะ เดี๋ยวถักให้ดู หลังจากนั้นแถวต่อไป เราก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ ขึ้นด้วยโซ่4 double crochet 2หลักลงไปในช่องคั่นด้วยโซ่1 double crochet 2หลัก ต่อตรงนี้ด้วยโซ่4 double crochet 2หลักโซ่1 double crochet 2หลัก โซ่4ซิงเกิลโซ่4ซิงเกิลโซ่4 double crochet 2หลักโซ่1 double crochet 2หลัก โซ่4 double crochet 2หลักโซ่1ถักวนมาอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวตั้งแต่ตรงนี้ไปเดี๋ยวพี่ถักให้ดู นะคะ ถ้าเราขึ้นตรงนี้มาได้จนมาถึงแถวเนี้ยไม่มีปัญหา เดี๋ยวมาดูวิธีสาธิตวิธีถักตามพี่เลยนะคะ ตรงถ้าเราสังเกตเนี่ย ตรงผังลายจะไม่ได้บอกวิธีจบงานแต่ละแถว เดี๋ยวพี่ถักให้ดูค่ะ ไหมที่พี่ใช้สาธิตพี่จะใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์16เส้นเดียว เข็มโครเชต์เป็นเข็มโครเชต์เข็มเงินนะคะ เบอร์4หัวขนาด 1.25 มิลค่ะ ถ้าไหมเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนขนาดของดอกจะเปลี่ยนนะคะ เริ่มนะคะ พี่เริ่มเหมือนผังเลย ผังเราจะเริ่มโดยการถักเป็นโซ่ โซ่6โซ่6แล้วเราแทงลงไปตรงโซ่ที่1เราดึงผ่าน แถวต่อไปขึ้นด้วยโซ่ โซ่5ถักตามผังค่ะ ตรงนี้เป็น double crochet พี่ถักแล้วก็รวบตัวนี้มาด้วย คั่นตรงนี้ด้วยโซ่2 double crochet โซ่2 double crochet โซ่2 โซ่สอง double crochet ทั้งหมดจะได้8หลักนะคะ นับตรงโซ่หนึ่งด้วย 2 4 6 ตรงนี้เป็นโซ่สอง double crochet double crochet หรือ F หรือพอหนึ่งคอ ถักวนอย่างนี้มาเราจะได้งานทั้งหมด8หลัก 2 4 6 8 ครบ8หลักแล้ว เราจะแทงลงไปตรงโซ่3ที่เราเริ่ม แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน แถวต่อไปในผังไม่มีบอกนะคะ ถักตามพี่นะ เลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วงมา1ห่วง เลื่อนเข้ามา1ห่วงเสร็จแล้วตรงนี้ เราถักโซ่หนึ่งถัก single crochet เป็นฐานไว้ก่อน นี่นะคะ ถัก single crochet 2 3โซ่3ค่ะ โซ่3ซิงเกิล โซ่3ซิงเกิลก็คือ x ก็คือคอทอ1 2 3โซ่3ถัก single crochet 2 3ดูตามผังได้เลยนะคะ พี่ถักตามผังอ่านตามผังค่ะ ผังมันจะอ่านจากขวาไปซ้ายวนวงกลม ดูผังแล้วเราจะได้อ่านผังเป็นด้วยนะคะ โซ่3ค่ะ ตรงนี้เป็น single crochet โซ่3ทีนี้ถ้าเราจบด้วยโซ่3แล้วซิงเกิลเนี่ย เราจะเริ่มแถวอันต่อไปไม่ได้ เราปิดงานตรงนี้ด้วยโซ่หนึ่งแล้วเราพันหัวเข็ม แทงลงไปตรง single crochet ฐานแรก ขึ้นมามี3หลักแล้วรวบ เราเรียก half double crochet หรือตัว T หรือพอคอที่เราเรียกกัน งานจะเป็นแบบนี้ ขึ้นแถวต่อไป โซ่3แล้วถัก double crochet ลงไปในช่องนี้ทั้งหมด4ครั้ง นับรวมโซ่ด้วยจะเป็น5ครั้ง โซ่นับ1อันนี้3แล้วนะ double crochet นะคะ4 5ขั้นด้วยโซ่2แล้วทุกช่องถักเหมือนกัน โซ่2ตรงนี้เป็น double crochet 5หลัก3 4แล้วก็5ค่ะ โซ่2 1 2 3 4แล้วก็5ขั้นด้วยโซ่2ถักแบบนี้วนรอบค่ะ เราถักจนครบ8กลีบนะคะ งานออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ตอนเราปิดงานเราก็แทงลงไปตรงโซ่3ที่เราเริ่ม ตรงนี้มันคั่นด้วยโซ่สองก่อน นะคะโซ่สองแทงลงไปตรงโซ่สามแล้วดึงผ่าน ขึ้นแถวต่อไป โซ่สาม โซ่สามนับเป็นหลักที่หนึ่ง ถัก double crochet double crochet คือ F คือพอหนึ่งคอ ลงไปทุกหลัก มันจะได้ออกมาเป็น5หลัก เฉพาะหลักที่หนึ่งที่ขึ้นด้วยโซ่สาม คั่นด้วยโซ่ห้า ถัก double crochet ลงไปบนหลัก5หลัก1หลัก2หลัก3หลัก4หลัก5 2 3 4 5โซ่5ถักเหมือนเดิมค่ะทั้งหมดจะมี8ชุด ลายถ้าเป็นลายวงกลมมันจะถักเหมือนเดิมซ้ำเดิม แฉกเราจะได้ออกมาทั้งหมด8แฉก แล้วก็โซ่5คลิปที่พี่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะคะถ้าไวไปก็กดหยุดดูไม่ทันก็กดย้อนตอนนี้เราก็ถักวนมาค่ะ ชุดสุดท้ายเราถัก double crochet 5หลัก คั่นตรงนี้ด้วยโซ่5โซ่5เสร็จแล้วเราแทงลงไปตรงโซ่3ที่เราเริ่ม ขึ้นด้วยโซ่3แถวต่อไปของกีบมันจะเป็นการถัก double crochet 5หลักรวบพร้อมกันแต่ทีนี้เราขึ้นกีบแรกเราขึ้นด้วยโซ่3ก่อน นี่นะคะโซ่3แล้วเราก็ถัก double crochet รวบ2ค้างไว้ นี่รวบ2ค้างไว้ค่ะ double crochet รวบ2ค้างไว้ double crochet รวบ2หลักค้างไว้แล้วมันจะมีอยู่5ห่วงข้างบนรวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่4 single crochet ลงไปตรงกลาง single crochet คือ x 2 3 4 โซ่4พันหัวเข็ม ถัก double crochet ค่ะ5หลักรวบพร้อมกัน เราจะรวบ2แล้วค้างไว้นะคะ3 4 5มันจะมีหลักอยู่ข้างบน6หลักนะคะนับดู เฉพาะอันแรกที่มี5แล้วเราก็รวบพร้อมกันพอรวบพร้อมกันถักโซ่4แล้วถัก single crochet โซ่4พี่ถักกีบให้ดูอีกรอบ พันหัวเข็ม แทงลงไปขึ้นมามี3รวบ2ค้างไว้ พันหัวเข็มแทงลงไป ขึ้นมารวบ2พันหัวเข็มแทงลงไป รวบ2ถักเหมือนถัก double crochet แต่รวบแค่2 นี่ รวบพร้อมกันค่ะ คั่นด้วยโซ่สี่ single crochet ลายจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราถักตามผังลายนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่สี่แล้วซิงเกิลเพื่อจบ แต่ทีนี้เราจะขึ้นงานตรงกลางไม่ได้ พี่ปรับตรงนี้ให้เหลือเป็นโซ่สอง แล้วพันหัวเข็มค่ะ แทงลงมาตรงจุดรวบ แทงลงไปตรงจุดรวบนะคะ ออกมามี3ห่วงแล้วรวบพร้อมกัน ตัวนี้เรียก half double crochet หรือตัว T เพื่อปรับงานแบบนี้ ต่อไปเราจะเริ่มถักมุม เราจะเริ่มขึ้นตรงนี้ก่อนนะคะ โซ่สามค่ะ double crochet คั่นตรงกลาง คั่นตรงกลางด้วยโซ่หนึ่ง แล้วตรงนี้ก็เป็น double crochet พี่ปรับโซ่นะคะ ถ้าโซ่ตามผังมันจะเป็นโซ่สี่ พี่ปรับเป็นโซ่ห้า โซ่ห้า แล้วก็ซิงเกิล เวลาเราถักงานต่อดอก โซ่ควรจะเป็นเลขคี่ค่ะ โซ่ห้า แล้วตรงนี้ เราจะเปลี่ยนจากวงกลมให้กลายเป็นมุมนะคะ มุมมันจะออกมาเป็นทั้งหมด4มุม อันนี้มุมที่หนึ่ง ต่อไปเป็นมุมที่สอง มุมที่สอง ตรงนี้เป็นโซ่ห้า พอโซ่ห้าเสร็จแล้วถัก double crochet ค่ะ double crochet สองหลักคั่นด้วยโซ่หนึ่ง double crochet สองหลัก คั่นด้วยโซ่ห้า พี่ปรับเป็นโซ่ห้าหมดนะคะ ตรงนี้เป็นโซ่สอง โซ่หนึ่ง คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ double crochet ลายจะเป็นแบบนี้ ไปเป็นโซ่ห้า โซ่ห้า single crochet โซ่ห้า single crochet โซ่ห้าค่ะ ตรงนี้เป็น double crochet สองหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง คั่นด้วยโซ่หนึ่ง โซ่ห้า double crochet สองหลัก โซ่หนึ่ง double crochet นี่ มาจนถึงชุดสุดท้าย ก็เป็นโซ่ห้า ตรงนี้ก็เป็น double crochet สองหลัก คั่นด้วยโซ่หนึ่ง double crochet สองหลัก ปิดงานนะคะ เราจะปิดงานตรงนี้ โดยการถักโซ่ห้า แล้วแทงลงไปตรงโซ่สามที่เริ่ม เลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วงมา เรามาดูแถวต่อไป แถวต่อไป พี่จะขึ้นตรงนี้แค่ครึ่งเดียวก่อน เพื่อให้งานมันจบแล้วไม่ต้องเลื่อนห่วง ตรงนี้ก็ขึ้นด้วยโซ่สาม ตรงนี้ก็เป็น double crochet พอเสร็จแล้วเราก็ถักโซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า single crochet โซ่ห้า สาม สี่ ห้า single crochet โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า single crochet โซ่ห้า โซ่ห้า แล้วก็มันจะถักวนมาถึงตรงกลาง นี่นะ พอมันมาถึงตรงกลางตรงนี้ เราก็ถัก double crochet ลงไปสองหลัก double crochet สองหลักคั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ double crochet สองหลัก ตรงนี้เป็นโซ่สาม โซ่สาม single crochet ตรงนี้เราก็ถักโซ่สาม แล้วตรงนี้ก็เป็น double crochet สองหลัก สองหลักคั่นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ double crochet สองหลัก ต่อไปด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า แล้วเราก็ถัก single crochet โซ่ห้า สาม สี่ ห้า ถัก single crochet วนมาแบบนี้นะคะ มันจะเริ่มแยกมุม เราจะปิดงานชุดสุดท้ายที่มุมนี้นะคะ เป็นโซ่สาม โซ่สาม single crochet โซ่สาม แล้วเราก็ไปถักอีกครึ่งกีบที่เราขึ้นค้างไว้ ตรงนี้เราขึ้นแค่ครึ่งเดียว วิธีขึ้นแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องเลื่อนห่วง เนี่ยค่ะ แล้วก็แทงลงไปตรงโซ่สามที่เราเริ่มต้น ตรงนี้ โซ่สาม พอโซ่สามเสร็จนะคะ เราย้อนนิดนึงเนี่ยค่ะ ย้อนแทงขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นโซ่สาม ถัก double crochet วิธีขึ้นแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องเลื่อนห่วง ขึ้นแค่ครึ่งเดียวก่อน 2 3 4 5 มุมที่อยู่ด้านนี้นะคะ จะเป็นโซ่5ซิงเกิลตลอด ดอกนี้สามารถขยายได้ แล้วก็ลดขนาดได้ตามที่เราต้องการ วิธีลดวิธีเพิ่มก็จะอยู่ตรงแถวข้างนอกเนี่ยค่ะ นี่เป็นโซ่ห้า ตรงนี้พี่ก็ถัก double crochet สองหลัก คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก double crochet สองหลักลงไปในช่องเดียวกัน แบบนี้ โซ่ห้า แล้วข้ามหลักมาค่ะ double crochet สองหลักคั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ double crochet สองหลัก ลายก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นโซ่นะคะ แล้วก็จะเป็นมุม มุมก็จะถักอย่างนี้นะคะ ดูผังไปด้วยนะคะ เราจะปิดงานที่มุมสุดท้าย ตรงนี้ถักด้วยโซ่ห้า โซ่ห้า แล้วก็ถักอีกครึ่งกีบที่เหลือที่เราขึ้นค้างไว้ ครึ่งกีบก็ double crochet สองหลัก ตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้งานมันขึ้นตรงกลาง ให้เราใช้พันหัวเข็ม ขึ้นมามีสามหลักแล้วเรารวบแบบนี้ ลายมันจะขึ้นตรงกลางได้เลย นี่นะคะ ขึ้นแค่ครึ่งเดียว อันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง ลองดู ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ถ้าเราดูตามผังนะคะ แถวมันจะเป็นแบบนี้ลาย ตรงนี้มันจะเป็นโซ่ห้าซิงเกิล ถ้าเราถักไปช่วงโซ่มันจะกางออก กว้างขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงมุมนะคะ มุมที่เป็นมุมแฉกแบบนี้ แถวแรกมันจะเป็นโซ่ แถวต่อไป ถ้าเราถักข้างบน แถวนี้ค่ะ ที่เราถักอยู่ มันจะเป็นถักฐานก่อน แล้วก็โซ่สามซิงเกิล ทีนี้เราถักซ้ำแบบนี้ไปทั้งหมด นับช่องนี้นะคะ 1 2 3 ได้ทั้งหมด5ช่วงลาย เดี๋ยวเรามาดูวิธีจบแถวกันค่ะ อันนี้พี่ถักตามผังลายนะคะตามผังลายเราดูตรงนี้นะอันนี้นับ1นะคะตรงช่องริม1 2 3 4ลายมันจะจบที่อันที่5ก่อนจะจบเนี่ยแถวแรกมันจะขึ้นด้วยโซ่5ก่อนช่วงตั้งแต่แถวนี้เป็นต้นมานะคะแถวเนี้ย มันจะถักเหมือนกันหมดเลย แถวมันเป็นแถวที่เดี๋ยวนะพี่นับให้ดู1 2 3 4 5 6 7เนี่ยค่ะประมาณแถวที่7แถวที่8มันจะถักเหมือนกันยาวขึ้นมาตามความต้องการ ลายนี้เราสามารถปรับขนาดได้ถ้าเราไม่ต้องการดอกใหญ่เราก็จบสักประมาณ2แถวตรงนี้ก็สวยหรือถ้าจะเอาไปใช้งานจริงแล้วเราถักด้วยไหมเส้นเล็กเราต้องการดอกใหญ่ขึ้นเราก็สามารถขยายไปได้เรื่อยๆเวลาขยายก็คือถักริมเพิ่มไปได้เรื่อยๆมันก็จะได้งานออกมาเป็นแผ่นใหญ่เลยนะคะ ทีนี้ถ้าถักตามผังลายงานมันจะจบแบบนี้ค่ะ ตรงแถวริมสุดท้าย นี่นะแถวริมสุดท้ายตรงนี้นะคะ มันจะจบโดยการที่ตรงช่องกลางเนี่ยมันจะเป็น โซ่3ซิงเกิลแต่ตรงนี้มันจะเป็นโซ่ ตรงนี้นะคะมันจะเป็นโซ่17 2 3 4ธรรมดาตรงนี้มันจะเป็นโซ่1ใช่ไหมคะ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ทำไมต้องเป็นโซ่17โซ่17มันได้มาจาก8บวก1บวก8ถ้าเราจะเอาไปต่อดอกตรงนี้ถัก8แล้วก็เอาอันที่9ไปเชื่อมแล้วก็ถักวนกลับลงมา อีก8นะคะมันจะได้เป็น17โซ่ นี่ อันนี้คือโซ่ยาว หลังจากนั้นตรงกลาง มันจะจบโดยการถักโซ่3 single crochet ตรงนี้ก็เป็นโซ่3ตรงมุมตรงนี้นะ มุมตรงนี้เราถักเหมือนเดิมนะคะ ถักลงไปตรงช่อง นี่นะพอเป็นโซ่17ตรงนี้ ถักมุม นี่ก็เป็นโซ่3 single crochet โซ่3ตรงนี้ถักเข้ามาในมุม เดิมตรงนี้มันต้องคั่นด้วยโซ่1เนี่ยค่ะเราจะเชื่อมเราจะเอาโซ่ฝั่งนี้มาเชื่อมฝั่งนี้ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8เวลาเราเชื่อมนะคะเวลาเราเชื่อม งานอยู่แบบนี้นะเราต้องพลิกอย่างนี้ เวลาเชื่อมแทงด้านหลังแบบนี้ อันนี้เป็นโซ่ที่9แล้วเราก็ถักต่อ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วเราก็พลิกกลับมา พลิกกลับมาแล้วเราก็ถัก double crochet 2หลักลงไป เนี่ยค่ะ มันก็จะได้มุมออกมาแบบนี้ ตรงนี้ตามต่อนะคะ พี่จะเอาไปสอนเป็นประกอบเป็นเสื้อ ตอนนี้เราก็ถักลายอย่างนี้ไปก่อน อันนี้เราก็ถักโซ่5ซิงเกิล โซ่5ซิงเกิล โซ่5ซิงเกิล ถักโซ่5ซิงเกิลมาถึงมุมเดี๋ยวพี่ทำให้ดูอีกครั้ง เรามาดูวิธีปิดงานนะคะ ตรงมุมสุดท้ายมุมที่4ตรงมุมตรงนี้เราก็ถัก double crochet 2หลัก แล้วก็ถักโซ่ตรงนี้17โซ่นะคะ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17แล้วก็พันหัวเข็มถัก double crochet ลงไป2หลัก ตรงจุดเชื่อมปิดโดยการถักโซ่3 single crochet โซ่3ตรงนี้เราก็ถัก double crochet 2หลัก เราจะปิดงานแล้วนะ ตรงนี้เราขึ้นโซ่8 4 5 6 7 8โซ่8นะคะ แล้วพลิกตัวนี้กลับ เชื่อมต่อ ดึงผ่านเป็นโซ่ที่9 10 11 12 13 14 15 16 17เราพลิกกลับมา พอพลิกกลับมา เราแทงขึ้นไปตรงโซ่3ที่เราเริ่ม แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน ล็อกไหมค่ะ ล็อกไหมก็คือถักโซ่1เราก็จะได้ดอกสี่เหลี่ยมออกมา ถ้าเราเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเข็ม ไหมเปลี่ยนเข็มเปลี่ยน ขนาดจะเปลี่ยนนะคะ เรามาดูว่าถักด้วยซัมเมอร์เบอร์16เส้นเดียว หัวเข็ม 1.25 มิล ดูแรงมือพี่ว่าได้กี่เซน วัดเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลาง เวลาเราวัดนะคะ เราไม่ต้องรีด เราดึงลายตัวนี้ออกมา แล้วเราก็จัดวางแนวระนาบนะคะ แต่นี้พี่วัดให้ดู ยกขึ้นมาให้ดู เนี่ยค่ะ เราจะได้12เซนครึ่ง นี่นะคะ ประมาณ12เซนครึ่ง ถ้าวัดเส้นทะแยงมุม เส้นทะแยงมุมเวลาเราวัด ดึงตัวนี้ขึ้น แบบนี้ อันนี้วัดเส้นทะแยงมุม เส้นทะแยงมุมมันจะได้19เซนครึ่ง คุณดูว่าของคุณได้กี่เซน เวลาเราเอาไปใช้งานจริง ลายนี้เราสามารถขยายเพิ่มได้ หรือลดขนาดได้ตามที่เราต้องการ ติดตามต่อนะคะ ลายนี้พี่จะเอาไปสอนถักเป็นเสื้อค่ะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ